เอ็มอะมีมีแฟนเก่าอยู่คนหนึ่งใช่ไหมคะก็คือคบกันมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนก็คือคบกันมาอยู่ด้วยกันมาประมาณเก้าปีอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยรวม
ครับ
ซึ่งก็คือช่วงเราจะมาห่างๆกันเนี่ยก็คือช่วงที่เราเข้าสู่วัยทำงาน
Club Friday ร้อยแปดคำถามหัวใจ
ค่ะ
พอเราห่างกันไปปีหนึ่งได้ก็แต่ว่าไม่ได้หักไม่ได้เลิกขาดอะค่ะก็ยังติดต่อกันอยู่บ้างจนสุดท้ายก็ได้คุยกันแล้วก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ด้วยกันภายใต้เงื่อนไขที่ว่าลองลองดูกันไปก่อนยังไม่ได้คบกันซะทีเดียวพอเลิกกันมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคะเอ็มก็ใช้ใช้เวลากับตัวเองมาได้ประมาณแปดเดือนแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ระหว่างเนี้ยก็คือรับรู้มาตลอดว่าเขากับคนใหม่ได้ไปทำกิจกรรมไปทำอะไรด้วยกันทีนี้พอเราเริ่มอยู่คนเดียวมาได้แปดเดือนก็เริ่มมีคนคนใหม่เข้ามาหาเราใช่ไหมคะ
ครับ
เอ็มเนี่ยก็คุยกับคนใหม่มาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนกับบางครั้งเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกว่าเราพอนึกถึงคนเก่ามันทั้งทั้งโกรธแล้วก็เสียใจมันบอกไม่ถูกพอเราได้ไปเห็นว่าคนเก่าเขาทำอะไรให้กันบ้างอะค่ะแบบ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์หรือทุกอย่างมันเหมือนกับเราไม่เคยรู้จักคนที่เราเคยคบมาเลยแล้วพอกับคนใหม่มันก็เกิดมีความแบบเปรียบเทียบกันลึกๆในบางครั้งอะค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะก้าวข้ามความรู้สึกที่ยัง
อือๆ
<chuckles>
แบบรู้สึกกับคนเก่าไปนี้ได้ยังไงอะค่ะ
จริงๆแล้วการเซอร์ไพรส์หรือใดๆก็ตาม
อืม
ถ้ารักกันไม่มีอะไรยาก แต่กับเอ็มพี่ยังรู้สึกเหมือนกับเขา
อืม
มีเธอก็ดีไม่มีก็อยู่ได้อะ
อืม
อืม
ใช่ป่ะคะ มันก็เลยอยู่ใน
ใช่
ใน ในรูปแบบนี้มาโดยตลอดอะ
มันโกรธที่ว่าเหมือนเหมือนแฟนใหม่ของเขาอะค่ะได้ได้เขาในเวอร์ชันที่เราต้องการแบบว่าใช่พอได้กลับมาอยู่ด้วยกันเราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีแล้วอะค่ะ
ได้ทุกอย่าง อือ ๆ ๆ อือ ๆ
แต่อาจจะด้วยความปากหนักแล้วก็อีโก้ของกันและกันด้วยที่แบบว่าเขาไม่ทำเราก็ไม่ทำที่เขาทั้งไปเที่ยวต่างประเทศมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเป็นความน้อยใจขั้นสูงสุดเลยเอ็มอยากจะอยากจะเลิกเสียใจอยากจะแบบข้ามผ่านตรงนั้นไปแล้วก็อยากจะโฟกัสกับคนใหม่ของเรา
อืม อือ ๆ ๆ อืม ที่ อืม ครับ จริง ๆ แล้วอะในความสัมพันธ์อะ ทุกคู่อะ โมเมนต์เศร้า ๆ โมเมนต์แย่ ๆ เขาไม่ได้ลงก็มีนะ
อือฮึ
อ นึกนึกออกเปล่า
อืม
แต่โมเมนต์ของเอ็มมันเป็น companionship ที่มันอุ่นใจ
อืม
มันเป็น safe zone อย่างที่เอ็มพูดอะ
อืม
ตรงนั้นน่ะเผลอ ๆ คนนั้นเขายังไม่ได้เลยนะ
หยุดส่องเดี๋ยวนี้ เพราะเราเห็นแค่บางช่วงในความสัมพันธ์นั้น
ค่ะ
และยอมรับความจริงเถอะค่ะว่า เอ็มได้เคยใช้โอกาสแล้ว ตั้งเก้าปี
ค่ะ
แล้วเอ็มก็ได้คำตอบแล้วว่า
ค่ะ
ที่สุดแล้วเธอก็ไม่ได้รักฉันมากไปกว่านี้ และฉันเองก็ไม่ได้รักเธอมากพอขนาดจะไม่นอกใจ
อืม
คนเก่าอยู่ในใจไปดึงคนใหม่มาเจ็บทำไม เพราะวันนี้เขาเป็นแค่คนที่ทำให้หนูดูแบบดูไม่เหงาอะ
ค่ะ
ทั้งที่ตอนนี้หนูเหงามากเพราะหนูอยากได้คนเก่าและคนข้างๆเราดันไม่มีอะไรเท่าคนเก่าเลย
อืม อืม
เพราะนั้นต่อให้เดินหน้าต่อไป พี่ว่าเดี๋ยวมันจะจบคล้ายๆเดิมอยู่ดี
อืม
แค่คนสองคนที่ไม่ได้รักกันพอดีนอกจากไม่รักกันมากพอแล้วยังไม่พอดีต่อกันอีกอะค่ะเอ็ม
ค่ะ ค่ะ
พี่ถึงยังยืนยันว่าถ้าน้องยังมัวแต่ไปเฝ้ามองชีวิตของเขากับคนใหม่ พี่จะยิ่ง
ค่ะ
เห็นใจคนใหม่ของเอ็ม เพราะเขาไม่ได้อยู่ข้างในใจหนูอะ เขาได้เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆค่ะแต่ไม่ได้อยู่ในหัวใจหนูเพราะหนูเนี่ยชะเง้อรอความรักจากคนเก่าอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วคนเก่าเขาก็ไม่ได้เลือกหนูแล้วเขาถึงมีแฟนใหม่ไงคะแต่เมื่อเรารักเขาและทำเต็มที่แล้วเราได้แค่นี้
อืม
เราก็ต้องยอมรับความจริงว่ากับคนบางคนมันได้แค่นี้จริงๆ ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ